สวัสดีค่ะ ช่องแม่เพรียว ชาแนล จ้าวันนี้แม่เพรียว ชาแนล ไอมาดูไอ้ไม้เก่าอยู่ บ้านโคกหนองผืดนะคะท่านผู้ชม สิมาเฮ็ดไอ้โครง โครงคอกงัวค่ะ นะคะ เป็นไอ้ไม้เก่าค่ะ ไม้เก่าที่เขาซื้อไปแล้วนะคะ เป็นเสาพวกอีเป็นพวกแป้นพวกอี วงกบประตูหน้าต่างแม่พี่อยากได้โครงทึงค่ะ โครงทึงแบบนี้นะคะเนี่ย อาจจะเป็นโครงทึงกับไอ้เสา ประมาณนี้แหละค่ะ เพราะว่าสิขอเบิ่งน้ำเพิ่น อีกสิขยายหลังคาให้บีบี้โบโบกับอี คำคูณเพิ่นค่ะ เพราะว่าไอ้หลังคามันต่ำแล้วก็ฝนมันสาดค่ะ จักสิเป็นเงินเท่าใดก็บ่รู้จักสิถึกใจผู้เฒ่าก็บ่รู้กะ สิถึกใจเพิ่นอยู่บ่ ก็ยังบ่รู้ค่ะท่านผู้ชม ติดตามต่อกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นจังใด ไม่ก็งามค่ะแผ่นแป้นเพิ่นก็งามอยู่ค่ะท่านผู้ชม คักอยู่ เสานี่ก็เสาเป็น เสาโชว์เลยค่ะนี่ต้นลำบักใหญ่ค่ะ วงกบเพิ่นก็คักค่ะ วงกบประตูหน้าต่างเพิ่นก็โอเคงาม นะคะ คักอยู่ค่ะ สำเร็จรูปคือว่าซื้อไปแล้วก็ไปขึ้นตั้งประกอบได้เลยค่ะท่านผู้ชมมาติดตามต่อกันเลยนะคะเดี๋ยวค่ะตรงนี้นะดินเพิ่นนะ ดินโคกดิน ป่าดินนั่นค่ะ โอ้นี่นะคะแป้นมีแต่แป้นงามๆค่ะท่านผู้ชม คักอยู่นะ โอ้นี่ค่ะ ไม่รวดเดียวรวดเดียวรวดเดียวเลย บ่ได้แป้นก็บ่ได้มีต่อเลยนะคะท่านผู้ชมคักอยู่ค่ะ เออนะ ได้บันไดด้วยบันไดนี่แพงนะคะ บันไดนี่ ถ้าซื้อทำนี่ เงินหมื่นบ่อยู่นะคะนี่เฉพาะบันได เฉพาะตัวนี้นะ เป็นเม็ดแพงค่ะเนี่ยตัวคันตัว ตัวเหยียบมันนี่ค่ะ ที่แม่เพียวหู้เพราะแม่เพียวเงินไม่สองสั้นของแม่เพียวของ แม่หัน ใส่เงินเติบค่ะเฮ็ดเฉพาะไอ้บันไดขึ้นบ้านนี่ หลักหมื่นค่ะ
อย่างตัวเทิงนี้ยังบ่ขายเนาะยังเก็บไว้เลย
ใส่ มันก็ปล่อยอยู่นะมันก็วางไว้ซื้อ
แล้วมันก็สิปลุกเด้มัน
ฮะ
มันก็ว่าสิปลุก
เออปลูกกับคอน้ำมันก็ได้อยู่นะเฮ็ดหยังมาดมดากคอยนี่
โอ้มันก็ถามข่าวข้าวเนาะ
เฮ็ดหยังนี่ มันยันกับตัวเจ้า <laughs> ตานโถไก่ ไก่ ตานโถ เออเว้าโซ่น้ำเพิ่นก่อนค่ะพอมาโซ่เว้าลาวมันงงมันบ่ฮู้เรื่อง โอ้ ฮิไปเจอกันลวงละไก
ข้าวสิบโล
เจอกันลวงละไกสาชีฮิละไก
โอ้ไม่
เออก็เจอก็จดจดไว้นะมัน เจ้าก็ไม่ได้เอากระดาษมาเด้อ
จดไว้แล้ว จดไปเลยบ้าน
จะได้แล้วตัวจะเลือกเด้อ
มันก็เลือกบ่ได้แหละ ตัวเขาก็บ่อยากพ้นของเขาเนาะ
เออ
ผมมาทุกคน
มันสิมามันนี่หัวมือไม้พุ่น
มาจะนำก็มา
ก็โตโปเลย
อืม
เออ มันอีกละส่งให้เจ้า
ก็มา
<laughs> ลูกเจ้าเด้โทรนั่นน่ะท่าอยู่เฮือนดิท่าอยู่เฮือนมันก็โทรหาเจ้าอยู่ดีอยู่ดีเนาะ บอกโอ้กับไม้ไปจักนี่ เมื่อวาน เมื่อวานเขาก็มานี่ได้เมื่อวานแล้วว่าแล้วว่าเขาเพิ่งคนเสร็จบ่เมื่อวานหนูเห็น
คนแล้ววานนี้
เออ ค่อยมาฮับอีเพียวค่อยสวนอยู่ทางสุพรรณนี้เมื่อวานนี่คำคำฮะ สงสัยก็เพิ่งมาลงเนี่ยแหละ บ่มีลูกน้องไหนมาลงน้ำไผ่ไปยักมัน
แต่ลูกน้องก็มีผู้เดียวอยู่นี่
อันนี้ก็เฮือนมันเหรอวะพี่
ของมันเหรอ
มันเพิ่งยกเลยนี่เนาะ บ่แม่นมาเอางัวผูกไว้นี่แต่ก่อนบ่
อืม
บ้านหลังหนึ่งเนาะ ซ้ำอยู่บ่ไอ้ไม้นี่ซ้ำเฮือนที่เฮาซื้องวดก่อนอยู่บ่พี่
คุณเด้ยังอยู่คุณ
บ่ซ้ำกันอยู่บ่เจ้าวะ
โอ้ก็ซ้ำ
แล้วว่าของไอ้บักซิมนี่หลายกว่า
ของซิมมันมีหลายกว่า
ส่งมันยาวเนาะมันยาว
หมื่นแปดหมื่นเก้าเนาะสมราคาเงินเนี่ย
เออ
ตัวไม้ตัวคน
นี่นะคะนี่ ถ้าเจ้าของเพิ่นมาค่ะ ว้าหน่อไม้ค่ะมึงเนี่ย แต่ละหน่อ <laughs> มีแต่รุ่นนี้นะคะนี่ หลายคักเต็มเลยค่ะหนึ่ง หนึ่งสอง สามทางนี้นะคะนี่ สี่ แต่หิมทางแม่เพียวยังมาทันได้ไปเบิ่ง เบิกเอฟเบิกเอฟเลยค่ะ พากันนั่งรอไอ้ เจ้าของไอ้ไม้ค่ะ เจเล็กลงเศษเพิ่นกำลังเดินทางมานะคะรู้สึกว่าสิเป็นแฟนเพิ่นมา เป็นพอลิโอ มาค่ะ นั่งรอเพื่อนกับผู้เฒ่า เดี๋ยวผู้เฒ่าเพื่อนสิไปธุระค่ะเพื่อนสิไป สีสงครามค่ะ ไปทำบุญ ร้อยวันให้ป้าเนาะ ก็เลยแป๊บมาตรงนี้นิดนึงเพราะว่าไอ้ น้องเล็กไอ้น้องเล็กเจเล็กเพิ่นโทรมาว่าให้ไปเบิ่งเลย ถ้าอันนั้นก็ให้โทรนำเอาโทรนำแล้วเขาสิมา ก็เลยมาเบิ่งไม้ก่อนค่ะ ที่มันพลาดมันสิบ่ได้บ่แม่นหยังอึดไม้มันบ่มีไม้ค่ะท่านผู้ชม แม่เพียวก็หน้ามัน บ่ได้กินข้าวกินน้ำค่ะท่านผู้ชม กินนิดน้อยมันบ่ยากตั้งแต่ออกมาจากโรงพยาบาล เมื่อยเพลีย นอนยังบ่เต็มอิ่มยัง ปรับสภาพบ่ได้ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวติดตามต่อนะคะ มาแล้วค่ะ เจ้าของอีไม้มาแล้ว เจเล็กลงเศษมาแล้ว แต่เจเล็กอาจสิบ่ได้มาสิเป็น พอลิโอมา
อยู่ไรเราไปทางในเราไปจองก็ได้
ปอใส่แว่น
เออ
โอ้มาคนนี่ลีนะมีฮะฮัน
ได้เรื่องของแล้ว
อืม
โอ้
มันทดลอก
ยังไม่ได้ นั่นเลย
ก็ฟ้านี่จะเห็นตะโพขับรถเร็ว
เป็นหยัง ตะปูเราขับรถไว้
เอา
ขนาดไปอันซื้อเอ็มร้อยในตู้เย็นสอง
ลงลงลง
พี่น้องไปบ่ได้บ่ได้มามัดมวยบ่เนาะ
ไผ
อ้าวเพิ่นอยากมาหาเรื่องนี่นี่
เออ มัดงัวงัวลูดกินหญ้าปูค่อยมืดเลย
เขาจะตลับเมตรเลย เสาดั้งสามเมตรห้าสิบเสาทวนสามเมตร
<laughs>
แล้วเตรียมตลับเมตรมาอยู่แบบนี้
ต้นละ
ต้นละ
บ่จักนี่ครับ
ต้องถามเท่าแก่แก
ลูกน้องก็จื้อได้ขนาดโนเบียเนาะ ลูกน้องก็จื้อได้ขนาด ทองปับปับ
บ่เบิ่งในตาบ่ได้แต่มันนี่ก็เอาตลับเมตรมานั่น
เออเจ้าจื้อขนาดเนาะสมองเจ้าคอยระบ่จื้อ
เม็ดเจ้ามาอยู่อ่ะลุงบอย
โอ้ยบอกเจ้าจะมาว่านี่แหละ ขอมาอยู่
เออเอามาสองหลังเลยได้นี่ได ตัวนี้จะเป็นตัวหลังเล็กตุ่มนี่ตุ่มตัวไถนี่ตัวทั้งทึ่งนี่จะเป็นตัวหลังสองมดนี่นะ
หลังงานป้าต้องคิด
เออ ตัวตัวไตดำๆนี่เป็นของยายรุ่นสีทาเล่ๆนะมันเครื่อง ที่เป็นของยายรุ่นมดตัวดำๆตัวทั้งทึ่งนี้
พักเงา
ตัวขาวๆ
ทั้งห้อง
อืม
ห้องบกวน
ยาวเท่าไหร่ข้าวนะ
โอ้เบาเสียงดังค่ะเขาเนาะ
บ่
สี่ต่อสี่
แปดเมตรเอาแปดเมตรแต่ว่าเอาไม้สี่เมตรสี่ต่อสี่
ข้าว ข้าวแปด
เออ
ครับ
หรือว่าสลับต่อกันอันนี่นั่นแหละ
สี่ต่อสี่ก็ได้บ่ได้มีปัญหาเอาใช่ที่เลยเลยแน่ก็ได้นะบ่ได้ยาก
เดี๋ยวต้องเบิ่งให้ได้ป่ะ
เออก็แล้ว
ล่ะเฮา
เออมาเลย
แต่แล้วแต่
เออเฮาบ่ได้ยากล่ะ
กันเลยนะเดี๋ยวบอกแล้วไปตอนตัวนี้กับตัวนี้อ้าว
เราเสียไปเฮ็ดหยังคอกงัววะ
เฮ็ดหลังคาโค้งเด้โค้งงัวหันมันหัวเด้
วัวกับข้าง
เออเก่าได้
ตายห่าน
มันต่ำเจละป้า
เอากราฟมาต่อ
เงื่อนหลังนี่แหละ
จอยจะให้มันดีด
ได้แล้ว
ขี้ไล่ขนาด
ขึ้นสูงแน่
สมมติว่ามันมาตกดีมันบอกว่าตก
อ๋อให้มันมีที่อยู่
อืมให้มันโป่ง
มาห้าเมตร แบบนี้
แต่มันไปตกเป็นช่วง
แต่ตัวนี้ก็มาตก
จักโตของ
นั้นซะเนาะเออ
ห้าสิบไป
เจ้าเลย
แล้วก็เอาตัวนั้น
แล้วแต่
เมดเมดล่างได้เล็กสอง
สี่โตล่ะเราซื้อเพิ่ม
เมื่อยเนาะ
เส้นนี่มันจะเบิ่ง
แล้วตัวหนึง แล้วก็
ยาวซ้ำเดียวตัวหันหักเล็กโมโต้ได้ตัวน้ำขี้ค้านมัน
สองตัวก็ท้องแล้วสิออกปีใหม่เนี่ย
บ่เมื่อยตัดหญ้า
เสื่อมโต้ตัวเส้นเบิ่งนี่สองเส้นนี่
อันแดง
ป้าจอย
โอ้
เอารถซิ่งนี่
ปลูกหญ้าแพงโกลาหัน
อะ
เพิ่นอันเฮือนหลังแรก
อยากได้จากสิบเส้นสิ
สุเจ้าคือบ่ซื้อหญ้าแพงโกลานะป้าจอยไปปลูกเฮ้อ
เพิ่นขายแผ่นละเท่าใดผู้เพิ่นเว้า
ที
แผ่นละเก้าบาทเพิ่นเด็กก่อน
ยิบเลยเบียร์เวลามันขึ้นหัน
อะ
บ่ยอกแถวสิล่ะ
เออ
เราบ่มัก
โตรู้สิงเนี่ยพญามาเลย
โอ
นาหา
หน้าบ่บุ้มเลย
้งัวกินดีขนาด
แต่ก็ไม่พอมุ
บ่
เมื่อจะ
มี
ต้องไปซับไปหยังตัดแล้วคือ
เบิ่งตัวหมอข้างมันนี่
มันบ่เป็น
ใส่เข่งแล้วแล้วเลยอืม
ให้ให้มันกินเลย
เดี๋ยวนะ
โอ้
มันสึกแกถึงแล้วก็เป็นแก
ข้อยนี่จักสิเฮ็ดหยัง
ครับอะไรจังหวะพี่ลึกขนาดนี้วะ
แต่มันศูนย์จุดห้า
มันบ่มีมันจะขึ้นมาสามศูนย์ สอง
ถ้าหน้าสุดเลยครับ
เนี่ยแหละมันจะมาสามศูนย์สองแปดไปเลย
มัน เอา
มันจะขึ้น
คนจะล่อล่อตะโปมัน
ขอจบ
มันจะกลับกัน
ขอจบคลิป
บ่แม่น
ขึ้นมา
สั้นๆแค่นี้นะคะฝาก
ล่อตะโปเว้ากับ
สั่ง
ช่องแม่เพรียว ชาแนลด้วยค่ะผิดถูกไงอย่าว่ากันนะคะ
สั่งก็ไอ้ติดต่ออะไรก็เฮ็ดคะแนนสี่ห้าตัวได้คะแนน
ช่องใหม่หัดทำค่ะขอบคุณค่ะ
เออไม้